สวัสดีครับ กับผม นายอรรถกรจันนวลจากโครงการยกระดับเศรษฐกิจสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ ประจำตำบลยายแย้มวัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ภายในเดือนตุลาคมนี้ ทางโครงการได้จัดกิจกรรม การส่งเสริม และยกระดับผลิตภัณฑ์ในชุมชน ให้ได้มาตรฐานสินค้า OTOP ณ บ้านพัฒนาใหม่ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลยายแย้มวัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ภายในกิจกรรมจะเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ